สวัสดีครับ วันนี้เรามีเครื่องดูดฝุ่นจากแบรนด์ Valu มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้เป็นแบบถังความจุเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ลิตร วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกอย่างดีเลย กันกระแทกนะครับตัวนี้ เราสามารถใช้งานได้ สาม ระบบเลย ดูดได้ทั้งแห้งเปียกแล้วก็เป่าลมนะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องสนิมเลยตัวนี้ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะเป็นมอเตอร์อย่างดีเลยกำลังไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ อุปกรณ์ที่เขามีให้ในชุดเนี่ยก็จะมีให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นหัวดูดแบบ ทู in วัน นะครับ อันนี้สามารถพับได้ดูดในที่แคบหรือว่าจะบิดออกมาเพื่อกวาดเศษฝุ่นได้นะครับตัวนี้ แล้วก็หัวดูดที่ใช้งานดูดฝุ่นตามพื้นอะไรพวกนี้มีที่กวาดมาให้ครบเลย อ่ะแล้วก็สายดูดของตัวเนี้ยเขาจะให้มายาว หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาจะมีท่อดูดมาให้ด้วย สาม ท่อน ท่อนหนึ่งเนี่ยความยาวจะอยู่ที่ สามสิบสอง เซนนะครับ เราต่อเนี่ยสามารถใช้งานได้สบายๆเลย เวลาดูดฝุ่นไม่ต้องกลัวเรื่องก้มหรืออะไรอย่างนี้เลย ไม่เมื่อยหลังแน่นอน อ่ะแล้วก็มีถุงกรองฝุ่นมาให้ แล้วก็ฟองน้ำ ตัวนี้เป็นกรองสำหรับเวลาเราใช้งานดูดน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในถังกัน ตัวนี้ก็ ปลดถังออกง่ายๆเลย ด้านในก็จะมีมอเตอร์นะครับ แล้วก็ ด้านในถัง ใช้งานสบายๆเลยนะครับ ตัวนี้ คนงานหนักแล้วก็สินค้าตัวนี้รับประกันหนึ่งปีเต็มเลย โอเค สายไฟก็จะให้มายาว สี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการใช้งานจริงกันนะครับ โอเค อันนี้เราจะดูดเศษฝุ่นในบ้านให้ดูกันนะครับ อันนี้ฝุ่นหนาๆเลย ดูดเกลี้ยงสบายๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับสำหรับบ้านใครที่มีแอร์นะครับ แล้วก็ไม่อยากจะล้างตัว รังผึ้งที่กรองฝุ่นตัวนี้ก็สามารถใช้หัวแบบนี้ได้เลย เพื่อขัดแล้วก็ดูดได้นะครับ ครับ อันนี้เราต่ออุปกรณ์พร้อมใช้งานระบบดูดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำที่เราเติมมานี่ก็คือเกือบเต็มเลยนะ โอเค เราเปิดเครื่องแล้วก็ดูดน้ำได้เลยครับ เกลี้ยงเลยนะครับอันนี้ดูดน้ำได้ไวมากๆเลย โอเค ตัวนี้ระบบเป่าลมเนี่ยเราสามารถเป่าลมได้นะครับ ต่อท่อจากด้านหลังตัวเครื่องอย่างนี้ แล้วก็บิดล็อกให้แน่นนะครับ โอเค แล้วก็สามารถเปิดสวิตช์เป่าได้เลย เดี๋ยวเรามาดูแรงลมกันนะครับ เราจะมาเป่าเศษขี้เลื่อยกับเศษไม้อย่างนี้ให้ดูกัน ถือว่าแรงมากเลยนะครับ ตัวเล็กๆอย่างนี้ก็เป่าลมได้นะครับ โอเค หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถแจ้งชื่อที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ จะได้รับไปใช้งานแบบนี้เลย